5泰铢该买什么？
สวัสดีครับ ผมบอลเองวันนี้จะมา นี่รีวิวขนมจากประเทศจีนครับ อันละ5 บาทเองไม่แพง ไม่ต้องไกล ไปไกลถึงเมืองจีน แต่ก่อนอื่นโปรด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเป็นกำลังใจให้กับบอล นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย อันแรกนะครับเป็นน่องไก่ อันที่สองคือกระดูกหมู อันที่สามคือกุ้งนะครับ อันที่สี่สเต็ก เนื้อ อันที่ห้าเป็นรสหม้อไฟและอันที่หก อันสุดท้ายหมึกกรุบครับ ชิมอันแรกกับ ไก่ กระดูกไก่นะครับกับ ปีกไก่นะครับ อันแรก แกะซอง นี่นะครับ อันนี้แท่งไก่ชิมก่อนนะ รสชาติออกมาละ เนื้อไก่จริงๆ ให้ไป6 เต็ม 10ต่อไปนะครับ กระดูกหมู นะครับ เป็นกระดูกหมูรสน้ำผึ้งหรือรสอะไร กำลัง นี่ ดำๆแบบนี้ชิมก่อน ออกมาหน้าแต่หวานนิดหน่อย เอาไป 5 เต็ม 10 ก็พอ ครับ กุ้งกรุบนะครับ เป็นกุ้งแกะซอง ออกมาเป็นไรครับ นี่กุ้ง หมึกกรุบ กุ้ง นี่นะครับ นี่ บุกนะครับ กินกุ้งกุ้ง แต่ออกรสมาล่าให้ไป 8 เต็ม 10 ต่อไปนะครับ สเต็กจากพืชนะครับ รสชาติจะออกมาเป็นไร แกะดูกันเลย นี่เนื้อ กลิ่นหอม เผ็ดนิดหน่อยแต่รสชาติเค็มนิดนิด เอาไป 8 เต็ม 10 นี่รีวิวซองอันสุดท้ายนะครับ ก็จะรีวิวซองอันสุดท้ายฝากกดติดตามอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ มาที่อัน รองสุดท้ายคือรสหม้อไฟเนื้อหม้อไฟ รสชาติจะเป็นอะไร ไม่รู้แกะดูก็รู้ บุกเป็นบุกเฉยๆคล้ายๆผ้าขี้เลี้ยวรสชาติเป็นไง รสชาติจะเค็มนิดๆแต่ไม่ออกเผ็ด เอาไป 5 เต็ม 10 นะครับ อันสุดท้ายกับหมึกกรุบ นะครับ แกะออกมาเป็นไร นี่หมึก หมุกกรุบคาวๆรสชาติจะเป็นอะไรครับ ออกเค็มเค็มเผ็ดเผ็ด เรียน รสชาติโคตรดี 9 เต็ม 10 ไปเลย นะครับ ขนมจากประเทศจีน ก็อย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าอยากดูอีกก็กดติดตาม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ